ชิงช้าจากยางรถยนต์นะครับ ก็ทำไว้ นั่ง คุยโทรศัพท์บรรยากาศชิวๆตอนนี้ก็ เป็นช่วงบรรยากาศกลางวันนะครับ แต่ว่าตอนเย็นก็เหมาะกับ คือนั่ง สำหรับเด็กก็ได้ สำหรับผู้ใหญ่ก็ดีนะครับเพราะว่าวงนี้ผมทำ แม็กขอบ 20 นะครับ ตีสานด้านหลังนะครับ ตอนนี้คือด้านหน้า จากที่ทำคลิปไว้ ดูแล้ว ที่ ทำชิงช้าจากยางรถยนต์นะครับ ก็ทำได้2แบบนะครับ ก็คือจะเอา ขอบยางรถกระบะที่เราตัดทำเป็นหูมันก็ได้ครับหรือจะทำเป็น เหล็ก รูปตัว V ก็ได้ครับเจาะน็อตลอยเข้าไป แล้วก็คล้องด้วยโซ่นะครับผมก็ทำเชื่อมโครงเหล็กไว้ ให้ เด็กได้นั่งในโรงเรียนปรุกานะครับ ก็สานเรียบร้อย พ่นสียังไม่เรียบร้อย เอามาให้ดูก่อนครับ ใครสนใจทำตามได้เลยนะครับเพราะว่าวิธีก็ ลงไว้ในคลิป YouTube หลายๆตัว ให้ดู ก็ไม่ยากครับ ง่ายๆสวัสดีครับ